คุมบ้านนอกทำไมวะ คุมนิวตัน คุมระเบิดนิวเคลียร์ ไปลงสถานีศักดิ์สิทธิ์ดีกว่า
คุมลี คุมลีเป็นคำใบเตย
น้องคุมหลี
รู้จักนักร้องยิ่งยง
ก็แค่คุมหลี
เบอร์ 2 จะหนีครับ เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 จะหนีครับ
ไอ้เบอร์ 1 ไอ้เบอร์ 1 จำไว้ให้ดีนะ ก็แค่คุมหลี กูอะคุมดาว
ไอ้มึงแค่คุมดาวไง กูอะคุมหำ ยอก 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 ยอก
พ่อมึง
กูอะคุมผู้หญิงอยู่ครับ
มาก็ต้องไปต่อไป
นัดแล้วผู้สาวบอกว่า อยากชนะก็ไปบังลำ มันนายมอไซค์ อยาก
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ก็ไป มึงรีบไปตายหาพ่อหาแม่มึงเหรอ มึงจะรีบตายทำไม
นัดเจ้าไปบังลำ มอไซค์ มอไซค์ขี่ห่างๆ ไปนำ มีหลาคนงามขี่รถคุมวัด ไปคุมหลีคุมเบิร์ด คุมหลีคุมเบิร์ดก็บ่ถืกใจซ้ำคุมดาว
ไม่จีบสาวเลย
หมูดาวเป็นลูกสาวกบ จบชั้น ม.6 โรงเรียนบ้านหนองเกง ไอ้ที่ดาดาโอ
แตงวันงานงาน อุ้ย สัตว์เจสองควง สองควง สองควง ไม่เอาครับ ไม่เอา
มันซองพกไอ้เวรตาบอด
เบอร์ 2 เบอร์ 2 นี่นะครับ ผมจะให้เหรียญครับ เบอร์ 2 ครับ เอาบอกครับ เบอร์ 2
อีกกือ อีกกือ สั่นกือ สั่นกือ
เบอร์ 2 ผมให้เหรียญเนี่ย เอาเปล่า
อีกกือ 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 กือ
เบอร์ 2 กูให้เหรียญ
อ้าวเว้ย
ปัญญาอ่อน
กระโดย กระโดย
กระโดย กระโดย กระโดย
กระดีกระดากกระดาก โอ้ย
ยากยาว โอ้ อาอิงดิงโอ้ย
ไอ้วัวหายเหี้ยเนี่ย
โอ้ย กระดีกระดากกระดา โอ้
กูบอกแล้ว ไอ้วัวกูมันตั้งเองไอ้สัตว์ ไอ้วัวกูมันล้วน
โทรศัพท์กูไม่รวนครับ โทรศัพท์กูแค่ขัดขึ้น
โทรศัพท์มึงก็แค่แบบกระดีกระดากกระดาก โอ้เลย
โอ้ย ปัญญาอ่อนว่ะ โทรศัพท์กู โทรศัพท์กูรุ่น คุ้มหลีเบิร์ด คุ้มหลีเบิร์ด
คุ้มหลีเบิร์ดตอง
จากจะนัดเจ้าไปบังลำ มอไซค์ขี่ห่างๆ ไปนำ นี่ล่ะคนงามรถห้างโคตรห้าง คุ้มอยู่นี่คุ้มเบิร์ด
ไปตรงนั้น
กูมีเอเคบางทีเว้ย
ขอบคุณนะ
คุมลีคุมไต้กับบ่ถือไก่ซ้ำคุมวัด
เนี่ยครับสองควงกระยาวครับสองควงสองควง
อุ้ยไม่ต้องมาพูดมาสองควงหรอกสองควงมากกว่าโอ้โห มึงว่าสองควงสองควงอะไรสองควงเว้ย
กูเก็บหมดตี้อ่ะไอ้สัตว์
มึงแค่เก็บหมดที่
ขอบคุณนะ
กูเก็บใจอ่ะ
โอ้ เจ็บตรงนี้เจอเอากูจะโดนกับระเบิดตาย
อืม
เบอร์สองขึ้นรถดอกเบอร์สองเอาไอ้สัตว์พ่อแม่สั่งสอนยิงรถกูไอ้เวน
อ๋อ มึงบอกว่าไอเวียนใช่ไหมโอ้พรุ่งนี้กูมีเรียนนี่หว่าโอ้พอดีเลยว่ะ อุ้ยพูดได้เก่งใจลืมไปแหม
เฮ้ยกูก็มีว่ะพรุ่งนี้กูไปทำเวรว่ะเวรโรงเรียนอ่ะ เวรไปตอบสาร
เออเวรเรียนเหรอครับวันนี้เวรเชิญธงชาติเหรอครับกวาดห้องด้วยเหรอครับกวาดบันไดด้วยเหรอครับกวาดทุกอย่างห้อง
วันนี้โรงเรียนมึงเปิดปะ
ไม่ครับ
โรงเรียนกูแบบโคตรดีอ่ะโรงเรียนปิดแต่กูไปเตะบอลอะเตะบอลอัดกับกระจกโรงเรียนแตกไอ้สัตว์
โอ้ยมึงสู้กูไม่ได้หรอก เตะบอลจนรถเหยียบแตกเนี่ยเออ
มึงแค่นั้นกูหนีไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เตะบอลอัดหน้าตัวเองปากแตกเลยเว้น
แค่นั้นอ่ะขี่จักรยานล้อหลุดอ่ะเออ
โอ้ยสัตว์มึงแค่นั้นกูหนีปั่นจักรยานโค้งกูหลุดเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแค่นั้นกูเล่นน้ำกับจมน้ำอะครับซื้อ
เออมึงสู้เพื่อนกูได้เปล่าเพื่อนกูแม่งบอกว่าเพื่อนมันไอ้เหี้ยแม่งปั่นจักรยานแม่งแกสิบล้อแม่งไอ้เหี้ยหลบสิบล้อแบบรถเข้าคลองเนี่ยโหแบบ ปั่นเหี้ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้ไอ้สัตว์แบบ
เพื่อนกูยกล้อหงายหลังเข้าโรงพยาบาล
มันโง่เว้ยมันโง่มันโง่มันโง่
อุ้ย แต่ก็สู้เราไม่ได้หรอกดิฟจนยางแตก
โอ้ยสัตว์ ดิบเหี้ยเลยแต่ ไอ้กูเปิดตาล่าแล้วไป
ดิฟแบบ
ไอ้กูเปิดตาล่าแล้วนะ
เออกูจะวิ่งเข้าไปในตาล่าก็แล้วกูจะตาย
ไปดิไปดิไปกับกูปะล่ะกูไปหาคนก่อน
มึงเข้าไปกับกูใช่ไหม ก็แตกหมดที่แค่นี้แหละ
เออ ไอ้สัตว์อย่าพูดแบบนั้นไอ้เหี้ย
ไปตรงนั้น
จริงๆกูไม่ได้ตั๋วอะไรเลย เออลืมไปพรุ่งนี้กูมีเวรเอ้ยไม่วันจันทร์กูมีเวรกูพูดหา กำลังยึดดอกป้องกันกำลังยึดทีบีดอกดอกดอกเย็ดเย็ดป้องกัน
ยิงยิงยิงเก็บนะเก็บนะเออสวยสวยสวยทุกคนไอ้สัสไอ้เวฟจะตาย
มันอยู่ไหนวะไอ้จ่ามุกเอ้ย นี่มันแตกหมดตีแล้วเย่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 
โอ้เพื่อนกูล้างชามอย่างโคตรดีไอ้สัสจะทิ้งชามให้ยามกินอยู่แล้ว
ชิบหาย มึงแค่อีกืออีกือแต่กูแค่สั่งกือสั่งกือ
สั่งซื้อสั่งซื้อ เฮียมึงเนี่ยสั่งซื้อสั่งซื้อ
ขึ้นรถมาดิ
เพื่อนเพื่อนหัวจัด อย่ารอกูก่อน
ขึ้นรถ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เจ๋งเจ้า เดาไปมาครับพอไปทอนไทยไป น้ำไกลไปไกล พอไปไกลไกลไป
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่กูก่อนกูก่อนกูจะตายก่อน
ไอ้เหี้ย
หึ
มึงมาตอนไหนเนี่ย
กินหยัง
แม่งมันลุมมันตีเลย
กินกิน
เวียนเอ้ย เออกูมีเวียนนะกูจะพูดหา
โอ้นึกว่าของหวานอย่างกินอันนี้
โอ้สัตว์ตัวหนักขึ้น
What I mean is, it's nice to see you. Just call me Firefly.
พ่อแกอันนี้ให้นะ
จะเป็นอย่างไรเมื่อผมต้องเอาชีวิตรอด100วันในการสั่งสอนของเสาหลักโดยกลายร่างเป็นทันจิโร่โดยผมได้รับภารกิจให้เข้ารับการสั่งสอนจากเสาหลักคนต่างๆเพื่อที่จะทำให้เราแกร่งขึ้นพร้อมที่จะสู้ในศึกสุดท้ายผมจะผ่านการฝึกทั้งหมดได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปเริ่มการผจญภัยพร้อมๆกันเลยครับ เอ้ยทำไมมันง่วงนอนอย่างนี้วะเนี่ย อากาศแจ่มใสจริงๆเลย เฮ้ยเอ๊ะ นี่มัน อะไรวะเนี่ยจดหมายเหรอ จดหมายจากใครอ่ะเออจดหมายรักก็เปล่าเนี่ยเออไม่น่าใช่นะเดี๋ยวลองเปิดอ่านดูสิ ปึ๊บอะไรเนี่ย สวัสดีทันจิโร่อาการบาดเจ็บเป็นอย่างไรบ้างขอโทษนะที่ไม่สามารถไปคุยด้วยตัวเองได้เพราะฉันยังขยับตัวไม่ได้แล้วแต่เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากทุกคนควรเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราช่วยไปคุยกับกิยูอย่างไม่ย่อท้อให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากจะให้เขาเข้าร่วมการสั่งสอนครั้งนี้ด้วยนะ เอ๊ะ นี่มันจดหมายจากคุณคังยะหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่น่าจะเป็นจดหมายของท่านคังยะนะโอ้โห จะมาให้เราไปคุยกับกิยูอย่างนั้นเหรอ โอ้ย ก็ลำบากแท้เนาะแต่ว่าเฮ้ยถ้าท่านคังขยะขอมาอย่างนี้เราก็คงต้องทำให้ตามนั้นแหละครับ เฮ้ยจริงเลยเฮ้ยโอเคครับงั้นไปหา
แค่หลับเพียงชั่วครู่ประเดี๋ยวเดียวลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีบ้านเมืองเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้เชียวหรือในเกมก็มีหลายอย่างที่ถูกพัฒนาเข้ามาแต่มันก็มีบางอย่างที่ GM แอบเอาออกไปเหมือนกันสวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะอยากฟังเรื่องเมาส์มอยก็มาดูช่องเมาส์มินค่ะและช่วงนี้กำลังเข้าสู่อีเวนต์ใหญ่ที่มินเฝ้ารอมานานมากค่ะกับการ collab ครั้งล่าสุดกับอนิเมะชื่อดังอย่างดาบพิฆาตอสูร
กูบอกให้มึงไปอาบน้ำมึงย้านบ่ได้ ค่ะ
เอาจริงว่าเห็นรูปหลุดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะแต่เพิ่งจะได้ปล่อยก็ปีนี้ค่ะกว่าจะมาทีเนี่ยปล่อยให้เราทำเป็นทันจิโร่จีนแดงอยู่ได้ตั้งนานแต่ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา GM เขาก็มีการเอาของบางอย่างออกไปจากเกมแบบเนียนๆค่ะ